เสียงแบบนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
เออ ก็เพิ่งหายอะค่ะทำมาเมื่อสองอาทิตย์
ทำอะไร
ทำอะไร
เฮ้ยทำอะไร
ถ้าทำนมได้อยู่นะแต่มึงทำอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเอาไปเลยไอ้หลามมึงชอบนักใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตกลงที่ตกลงที่กูแย่งกันจีบกับมึงนี่
น้อง น้อง
มันเป็นเหรอวะ
น้องเขาเป็นแผลเขาไปตัด
อ๋อเหรอ
มาเออ
ไอ้ไอ้พูดใหม่เป็นแผลหรือไปตัดอะไร
มึงไปเป็น
ต้านหำ
แฮ่
เอ้ยมึงเอาไปเลยไอ้หลาม
กูเล่า
ได้ข่าวว่าไอ้บ้านนนศิลามีอยู่คนหนึ่งชอบสาวเพศสองไม่ใช่เหรอ
ไอ้อม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
มึงชอบ
อ้วน
มึงนั่นแหละ
มึงอะไร
ใครบอกพี่
ทำเป็นกลัว
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วกูมักไผ
มักไผ่เลยเนี่ยบักหลามเอ้า
เฮ้ย
มึงมาจับกูไปหยังอ่ะบักหลาม
ไอ้วันเขาชอบเองเหรอวะ
เอ้า ไอ้ไอ้อ้อมมึงเอามาช่วยกูดิมันมันมาลากกูไปทำไมวะเนี่ย มึงมาช่วยกูดิ
ไอ้วัน